ขอคำหนึ่งให้กับปีใหม่นี้
แค่คำเดียวนะเราคือเรา
อวยพรแฟนคลับคำเดียว
เอาเอาให้เพื่อนต่อได้ด้วยนะ
เอาให้เพื่อนต่อได้
ใช่
ไม่ต้องต่อก็ได้เรามีความเป็นตัวของตัวเอง
ต่อกันหมดเลย ต่อให้มันเป็นประโยชน์ คือคนต่อไปต้องไปให้ได้เอาเงี้ย โอเค เริ่มเลยดีกว่าคำไหนก็ได้
เริ่มเลย คำแรก
โอ้ อ๋อเหรอ ขอ
โอเค คิดนานมาก
ให้ เงิน ทอง ไหล
มา
เท มา
ไหม
เงินไง คือเมื่อกี้เธอบอกว่าใส่ชัดเลยนะเมื่อกี้
ไหม
ไหม ไม่ ต้อง อืม ยากนะ กลัว
เฮ้ยเขามีกระดิ่งด้วยมาหมดเวลาเร็วๆเลย
เป็น
เฮ้ย ใครพกกระดิ่ง
ยากอยู่เนาะ กรรม โคอะไรเหรอ โควิด
อ๋อ โควิดแล้ว
ไม่ต้องกลัวเป็นโควิด นะนะนะ
นะ
เออสรุปแล้ว
เออ
สรุปแล้วประโยคเต็มพูดว่าอะไร
หลักๆคือเงินทองไหลมาไหม ไม่รู้แต่โควิดไม่เป็น
กระดิ่ง.